ใช่ไหมคะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตอยู่ตรงนี้นะคะ
เฮ้ย
ว่า
จริงเหรอ
แต่ส่วนสูง
ตรงนี้ได้ปะสลับกัน
ตรงส่วนสูงนี่แหละพี่
เออ นุชดูรีบกว่านี้เลย รอ
ก็ผมรีบแบบผมเร่ง speed up หน่อย
เป็นคนไวๆคนทำอะไรเสร็จไวตลอดเวลา
ได้อ้าวแล้ว
แฟนมา โอเคมาละสามคน
พี่ดิว
เออ
จากรู้จัก
มาครับ นิดหน่อย แล้วทำไมไม่ให้ตัวเองวะ ตุ๊กตาบายค่ะขอต้อนรับตุ๊กตาบายด้วยค่ะ
บาบา
กลายเป็นน้อง
โอ๊ยทำไมแกนผมโอเค
น่ารักเชียว ขอยืนตรงนี้
อ่ะ ค่ะ
อะไร
เดี๋ยว
ได้ เฮ้ยแล้วอยู่ข้างบนทำไมวะลงมา
เอาเหมือนรักกันหน่อย
ครับ
one two three สวัสดีค่ะ
3 4 สวัสดีครับ
โอ้นี่รุ่นเดียวกันเลยใช่ไหมคะพี่นุช เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมรุ่นสี่
เราเด็กไงเรายังเด็กอยู่
ใช่ใช่
ใช่
แต่ว่าหน้าพอกันไง
เออ
ใช่
ว่าหน้าอาจจะเด็กกว่า เด็กกว่าพี่
แต่ว่าสุดท้ายแล้วในสี่คนนี้หน้าพี่แจ็คเด็ก
โอ้
โอ้ เรื่องจริงครับเรื่องจริง
เข้างานดีกว่า Seed Space เป็นไง
ครับ
ครับ
บ้างคะวันนี้มาเปิดตัว
ค่ะ ก็ตื่นเต้นเนาะใช่ค่ะคือเราก็ดูแล้วก็คือเหมือนสถานที่จัดงานมันก็ตื่นเต้นอยู่แล้ว
สุดยอด
ใช่ครับ
แล้วก็มาได้แบบว่าเห็นเว็บไซต์ของเขาที่แบบ
ตอน มา
<laughs> คือแบบว่ามีหลายอย่างมีทั้งแบบว่าใ
เลยเหรอ
ใช่
ห้แบบศิลปินเข้าไปนู่นนี่ให้แบบแฟนคลับได้รู้มีการแสดงความคิดเห็นมีเล่นเกมมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบน่าสนใจมากพี่รุธนี่แบบสนใจมากจริงๆเล่น
ดูนี่นั่ง
คือจริงๆนี่พูดซะคือจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเป็น
เกมโดยเฉพาะค่ะ
อะไรที่ดีมากๆนะครับในการที่ทำให้เราได้มีโอกาสที่จะพบปะกับแฟนคลับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าโลกออนไลน์เนี่ยเป็นอะไรที่ คือมีโอกาสที่จะ พัฒนาไปได้อีกเยอะนะครับแล้วยิ่งตอนนี้เนี่ย มีวงการเกิดขึ้นมามีเกมนะมีภาพดิจิทัลขึ้นมาทำให้เราสามารถที่จะสื่อสารกับแฟนๆได้แบบรวดเร็วมากขึ้นนะครับอย่างสมมติว่าถ้าน้องดิวเนี่ยนะ
อ่า
วาดรูปอะไรขึ้นมานะอยากจะแชร์ให้แฟนคลับได้ดูเนี่ยก็ไม่ต้องไปโพสในเว็บแล้วต่อไปก็ผ่าน
ครับ ครับ อืม
Seed Space ได้เลย
ถูกต้อง
ใช่
ของผมตอนแรกมาเขาบอกว่าเปิดตัวเว็บ
ครับ
Seed Space ผมงงๆยังมองภาพไม่ออกว่าเอ๊ะ
แล้วโยนมาทางนี้
เว็บอะไรยังไงพอนักข่าวยื่นไมค์มาถามปุ๊บเอาพี่รุจก่อนเลยแล้วกัน
<laughs> จำได้ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าหลังจากที่ได้ดูพิจารณาอะไรหลายอย่างแล้วรู้สึกว่าอ๋อไม่ใช่แค่เว็บนะ
ใช่ ครับ
คือมันเหมือนกับเป็นพื้นที่ส่วนตัวเป็นโลกของเราแล้วมีโลกเสมือนจริงที่เป็นแบบว่า
เป็นโลกเลย ครับ
เราสามารถเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นได้เลยเราเข้าไปแชร์ความคิดเห็นได้เราเข้าไป
ใช่ พบปะ
พบปะผู้คนพบปะแฟนคลับพบปะศิลปินด้วยกันพบปะดีเจ
แฟนเพื่อนๆนะครับ
เหมือนเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกัน
ครับ
อยู่ในนั้นด้วยเนาะ
ใช่แต่ผมอยากเห็นมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
อยากเห็นพี่แจ็คอยู่ในนั้นเลยจริงๆแล้วไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ในนั้นด้วย
<laughs>
โอ้โห ไม่อาจจะแยกไม่ออกว่าพี่แจ๊คหรือว่านุชลาเขา
ไม่แรง
เออ <chuckles>
โอ้ ยแฟนคลับอ้ำป่าแล้ว แต่อยากเห็นน้องแกรนมากกว่าตุ๊กตาบาย
ครับ
อ๋อ
อ๋อเอาพี่จะพูดถึงนั่นแหละดีเป็นไง
ค่ะ
ครับ
บ้างคะซีรีส์เรื่องนี้ feedback
โอ้ดีมากค่ะคือ feedback คือเพิ่งปล่อยไปไม่กี่วันอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งเพลงทั้ง MV ค่ะแต่ว่าก็ feedback กลับมาดีมากๆคือส่วนใหญ่ทุกคนจะแบบชอบ MV อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเองก็ตั้งใจทำงาน
คนแล้วทำไม
<chuckles>
เปล่าผมก็ดูผมก็ฟังน้องไปแล้วผมก็นึกถึงภาพใน MV นะ
อ๋อน่ารักนะ
แล้วก็ ดีดี
ตาไป
<laughs>
ใช่
ใช่ค่ะคือทุกคนจะแบบว่าพอเวลา
ครับ
ตอนนี้เดินไปไหนก็โอ๊ยตุ๊กตาปลายหรือเป็นโอ๊ยชอบวิกม่วงหรือชอบวิกขาวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเหมือนได้ดู MV แล้วเขาก็จะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเองก็ดีใจค่ะที่
ครับ สังเกตรุ่นกับดิวเขากำลังพยายามจะมองฟ้านึก
เอาน้องก็น่ารักเลยน่ะเออน้องก็น่า
อะไรเราก็พี่ชมไปอย่างเดียว
ฮะ
รัก
พี่ทำอะไรอ่ะพี่ทำอะไร
พี่นึกภาพอยู่
อ๋อพี่นึกภาพอยู่
กำลังนึกตามว่าบิ๊กม่วงอะไรมันเป็นยังไง
เออพี่นึกไม่ออก
แต่น่ารักนะคนชอบเยอะ
ใช่ ก็ดีครับ
อ๋อค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนค่ะเพราะว่าแกรนเองก็ตั้งใจทำกับเพลงนี้มากๆก็อยากให้ทุกคนฟัง
ค่ะ ค่ะเต้นจนผอมเลยไหมคะ
<chuckles> ของลงเหรอคะ
ครับ
อ๋อไม่ค่ะก็เท่าเดิมนะคะแต่จริงๆแล้วก็คือเหมือนช่วงนี้ออกกำลังกายมากขึ้นด้วย
อืม
ขายของพี่รุจบ้างคุณปกซิงเกิลพี่รุจเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังทำอัลบั้มเดี่ยวเหมือนเดิมครับแต่ว่าเลื่อน
เลื่อนไปก่อน
น่าจะเป็นปีหน้าครับนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเลื่อนแค่อัลบั้มนะครับเพลงก็ปล่อยเหมือนเดิมนะครับก็ประมาณ เดือนหน้าน่าจะได้ฟังกันซิงเกิลใหม่
แต่ตัดผมใหม่ไม่รอแล้วรอ
ก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับคือเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยเพราะว่าตอนนี้เดอะสตาร์7กำลังมาแล้วต้องสู้
ต้องแบบเด็กลงเด็กลงเออ
เราสู้ไม่ได้นะ ดิวตัดบ้างดิเราเป็นฝาแฝดกันไม่ใช่เหรอ
อ๋อ คนละฝาดีกว่าพี่
อ่ะดิว
แต่ว่าเป็นพี่น้องกันครับ
ซิงเกิลหนูละไอ้ซิงเกิลดิว
ซิงเกิล ตอนนี้ปล่อยมาแล้วครับชื่อเพลงว่าวิธีเลิกวิธีลืมนะครับอยู่ในอัลบั้ม With You and Friends
เดี๋ยวมีให้ฟัง
ใช่ครับแล้วก็กำลังจะอัดซิงเกิลใหม่
อ๋อ
กำลังจะ
แย้มแย้มแย้มแง้มแง้ม
แย้ม
ชื่อเพลงชื่อว่า
พี่รุจอ่ะมาที่สองคนนี้เหมือนกัน
ครับ
ครับ
เคยมีข่าวด้วยกันนี่
อ๋อ
อ๋อ ประเด็นทีวีพู
<chuckles>
เออ
แจ็คนี่แบบว่าไม่ได้เลยนะ
อ๋อค่ะ
เออนิดนึง
ต้องมีนิดนึงครับ
ก็คือเป็นจริงๆก็สนิทกันหมด
ก็เป็นพี่น้องกัน
ใช่ครับคือจะบอกให้ว่า
ครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
The Star ทุกคนเนี่ยคือสามารถคุยกันได้หมดนะทุกคนก็สามารถแบบว่า
ใช่
คุยกันได้ทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ
ครับ คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าพวกเราก็เหมือนเป็นพี่น้องกันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำงานด้วยกันมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะจับนู่นจับนี่คู่กันแต่ว่ามันเป็นแค่เรื่องข่าวมากกว่านะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคย
ใช่
บอกแล้วค่ะน้องแฟนว่าใครหล่อกันคะ
จริงครับ
ได้ยกให้เลย
ไม่เคยมีใครพูดไงพูดเองเลยไง
โอ้โห
คิงพูดก่อน
คนละแบบค่ะคนละสไต
คนละแบบ
ล์ใช่
ที่แบบไหนที่แบบ
อย่างพี่ดิวก็จะเป็นหล่อแบบว่า
มองหัวจดเท้าก่อนแล้วค่อยพูด
พูดไม่ถูก ต้องมองอย่างนี้ด้วยนะ
เป็นหล่อแบบเซอร์เซอร์ไง อย่างพี่รุจก็จะเป็นหล่อแบบเจ้าชายง่ายอย่างเงี้ยตัดผมใหม่ต้องเป็นแบบเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับถ้าไม่มีคำว่าหล่อเนี่ย ผมก็ ต่างชัดเจนเลยนะว่า มันเป็นยังไง
อ่าค่ะคำถามสุดท้ายค่ะแต่ละคนโสดไหมคะพี่แฟน
ครับ
โสดครับโสดเดิม ครับ
มาก
ไม่โสดครับ
ครับเช่นกันครับ
ยังไม่โสด
อ้าวได้ไง
ไม่โสดโสดนี่ไงเป็นแฟนเพียบเลย
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่แฟนๆอันนี้เป็นพี่น้องและครอบครัว
นะเขาฟังกัน
ลาลายขอบคุณนะคะ ยืนด้วยกัน ขอบคุณนะคะขอบคุณ เดี๋ยวนะ เอามาละ
เอาของพี่รุธ
โบกไม้โบกมือก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณแก๊งเดอะสตาร์ทั้งหลายนะคะ
ดิวดิว
ถ่ายรูป ร้อนว่ะ
ให้ไทยรัฐหน่อย
ถ่ายหน่อยนะสามคนนะ ดีนะจ๊ะ
ไม่รับ ไอโฟนมันไม่รับ ทำสองครั้งเองปีนึง
ขอแยกเดี่ยวหน่อยนะ เดี๋ยวรถขอเดียวหน่อย ขอเดียว นี่นะ น้องแฟนจ๋า ขอเดียวหน่อยนะ กล้องนี้นะคะ อีกทีนะ ตุ๊กตาเลยน้องแฟนกล้องนี้